เรื่องแค่นี้นะทำให้มึงคิดว่าแฟนมึงนอกใจ
เฮ้ยบอสขนาดนี้มึงยังไม่เชื่อกูอีกเหรอวะกูใช้ไลน์สำรองเพิ่มเพื่อนแฟนกูไปใช่ป่ะ
อืม
แล้วกูถามเขาว่ามีแฟนยังครับเขาตอบผมว่าไม่มีว่ะ
<laughs> วันหลังเราไปกินร้านนี้กันอีกไหม
ได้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 
อร่อยมากแต่นายเลี้ยงนะ
โอเค โอเคเดี๋ยวเราไปก่อนนะ
เออบ๊ายบาย
บาย
แอร์
อ้าวบอสนี่มาได้ไงเนี่ย
ก็มารอรับแอร์ไง
อ๋อ
แล้วคนเมื่อกี้ใครอ่ะ
เพื่อนแอร์เองอ่ะพอดีทางกลับบ้านทางเดียวกันเขาก็เลยเดินมาส่ง
อ๋อ <laughs> เออแล้ว เมื่อเช้าบอสจำได้ว่าไม่ได้ใส่เสื้อตัวนี้นี่
อ๋อจะเล่าให้ฟังเมื่อเช้าอะแอร์ไปซื้อกาแฟใช่ป่ะแล้วพนักงานเขาทำกาแฟหกใส่ชุดแอร์ดิแอร์ก็เลยต้องวิ่งกลับบ้านไปเปลี่ยนชุดใหม่เนี่ยไปทำงานสายเลยเมื่อเช้าอ่ะ
อืมอย่างนี้นี่เอง <laughs> งั้นเรากลับบ้านกันไป
อ่ะ
เรื่องแค่นี้นะทำให้มึงคิดว่าแฟนมึงนอกใจ
เฮ้ยบอส ขนาดนี้มึงยังไม่เชื่อกูอีกเหรอวะ มึงดูนี่
นะ
กูใช้ไลน์สำรองเพิ่มเพื่อนแฟนกูไปใช่ป่ะ
อืม
แล้วกูถามเขาว่ามีแฟนยังครับ เขาตอบผมว่าไม่มีว่ะ
มึงคิดมากไปป่าวะมันก็แค่ลายสำรอง
กูไม่ได้คิดมากแล้วก็ไม่ได้คิดไปเองด้วยเพราะขนาดเขายังไม่กล้ายอมรับการมีตัวตนของกูเลย ยังไงเขาต้องมีโลกอีกใบแน่นอน
เออแป๊บนึง
กูว่ามึงลองเอาวิธีนี้ไปใช้กับแฟนมึงดูนะ มึงอาจจะชัวร์เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมานั่งเครียดแบบกูเนี่ย
ขอบใจในความหวังดีมากเว้ยแต่กูคิดว่าแอร์คงไม่ทำงั้นหรอก แต่กูไปก่อน
เออ
<laughs> ว่าแล้ว เนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกที <laughs>
กูว่ามึงลองเอาวิธีนี้ไปใช้กับแฟนมึงดูนะ มึงอาจจะชัวร์เลยก็ได้ จะได้ไม่ต้องมานั่งเครียดแบบกูเนี่ย
จำเป็นต้องทำแบบนี้จริงๆเหรอวะ
บอส
หึ
พรุ่งนี้บอสว่างเปล่าพอดีเพื่อนแอร์เขาชวนแอร์ไปเที่ยวอ่ะแอร์เลยอยากจะมาชวนบอสไปด้วย
ได้ดิเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกัน ไปรอบนห้องไป
บอส
ครับ
นี่แอร์ซื้อเสื้อคู่มาฝากไปเอาไปเปลี่ยนเลยอยากรู้ว่าจะน่ารักแค่ไหน
ไม่ลองได้ไหมอ่ะ โอ้เอ๋ล้อเล่นนะเดี๋ยวไว้ไปลองให้
เร็วๆเลยเขารออยู่
ครับจะเสร็จนานๆเลยนะ
ดี
แหม
ฮะ
คุยกับใครอยู่อะทำไมหัวเราะคิกคักมีความสุขจังเลย
คุยกันนัตตี้ดิ
คุยด้วยได้ไหม
ไม่ได้ รู้เปล่าเวลาผู้หญิงเขาคุยกันอะมันเป็นความลับ
ความลับจริงดิ
ใช่ห้ามดูเลยแหละ <laughs> วันหลังเราไปกินร้านนี้กันอีกไหม
ได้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 
อร่อยมากแต่นายเลี้ยงนะ
โอเค อ้ายอากาศดีจังเลยอะ
เนาะ
ลมก็พัดเย็นดีด้วยอะ
แป๊บนึงนะ
เออนี่ เอ้ย ใคร add แกมา เพื่อนที่ทำงานเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันว่ะแก เออช่างมันเถอะไป
ทำแบบนี้จะเกินไปไหมนะ
เออเป็นไงบ้างวะ
กูทำตามที่มึงบอกนะสร้างลายสำรอง add แอร์ไปกูชวนออกมากินข้าวนอกบ้านก็ปฏิเสธนะ
มึง add ไปในฐานะเพื่อนร่วมงานอะ ใครมันจะออกมากันวะคนอื่นเขาก็รู้กันหมดดิ
แต่กูก็บอกเพิ่มอยู่นะว่ากูชอบจริงกูขอจีบได้หรือเปล่าแต่แอร์ก็บอกว่ามีแฟนแล้วมึงให้กูทำไง
แอร์อาจจะแค่ลองเชิงหรือเปล่า เพราะทุกคนในบริษัทเขาก็รู้สถานะกันหมดอะ ใครจะทำอะไรโจ่งแจ้งได้วะ คิดดีๆนะเว้ย
กูจะพูดให้ฟังนะเว้ยรอบนี้กูปลอมตัวเป็นคนรวยนะเว้ยชวนแอร์ออกมากินข้าวนอกบ้านน่ะแอร์ยังปฏิเสธกูเลย แค่นี้ก็ยืนยันได้แล้วมั้ง ว่าแอร์ไม่ได้นอกใจกู
มึงคิดง่ายเกินไปปะวะ ถ้าเขาไม่คิดจะนอกใจมึงนะ เขาจะรับเพื่อนมึงทำไมวะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยกูไม่ได้สนใจอ่ะ กูเชื่อใจแอร์นะเว้ย
แล้วแต่มึงแล้วกัน ไปละ
เออไปเลย วันนี้รูปที่แอร์ลงสวยมากเลยนะ
คือแบบนี้นะ ฉันกับแฟนอะคบกันมาได้ตั้ง3 ปีแล้วอะแล้วก็ปีหน้าเราจะแต่งงานกันแล้ว ฉันกลัวว่าแฟนฉันจะมาเห็นสิ่งที่เราคุยกันเราจะทำให้แฟนฉันเข้าใจผิดอะ ฉันขอลบเพื่อนนายนะ
เออแล้ว เมื่อเช้าบอสจำได้ว่าไม่ได้ใส่เสื้อตัวนี้นี่
ลมก็พัดเย็นดีด้วยอะ
แป๊บนึงนะ
เออนี่ เอ้ย ใคร add แกมา
คุยกับใครอยู่อะทำไมหัวเราะคิกคักมีความสุขจังเลย
คุยกันนัตตี้ดิ
คุยด้วยได้ไหม
ไม่ได้ รู้เปล่าเวลาผู้หญิงเขาคุยกันอะมันเป็นความลับ
ยังไม่รู้ต้องทนเสียใจ ยังมีอีกนานเท่าไหร่ หากดูด้วยตาก็คงไม่รู้ ที่ปากแข็งไม่เป็นอะไร ไม่เหมือนคนที่เสียใจ แต่ข้างในมันทรมานมันเจ็บจนทน
แอร์ บอสอาบน้ำเสร็จแล้วนะแอร์ไปอาบได้เลย
บอกเหลือเกินยังรักเธอ แต่คงไม่มีความหมายเมื่อเธอนั้นไม่ต้องการ ฉันแล้วคนที่ใจหล่นหายมันไม่มีเรี่ยวแรงแม้จะหายใจ เป็นต้นไม้ที่มันใกล้ตายเพราะคนที่ปลูกเอาไว้ มาทิ้ง
บอกแล้วแอร์ไม่ได้นอกใจกู
มันเจ็บจนทนไม่ไหว อยากบอกเหลือเกินยังรักเธอ แต่คงไม่มีความหมายเมื่อ
ความจริงแล้ว ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงมันไม่สำคัญหรอก เพราะตั้งแต่วินาทีแรก ที่เขาลองใจเรา นั่นก็หมายความว่า เรากลายเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์แต่แรกอยู่แล้ว
ใกล้ตายเพราะคนที่ปลูกเอาไว้ มาทิ้ง เป็นต้นไม้ที่มันใกล้ตายเพราะคนที่ปลูกเอาไว้ มาทิ้ง